สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Epic Raft นะฮะ ในช่วงสงกรานต์อย่างนี้นะ ในวันที่ไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมก็จะไปเที่ยวเกาะแล้วกันวันนี้ ดูท่าจะว่าจะเป็นโรงแรมนะ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ต้องทำค้างอยู่ที่เกาะกระดูกนะครับ เราไปทำสิ่งที่ว่านั้นที่เกาะกระดูกดีกว่านะฮะ ขั้นแรกผมขอเตรียมของแล้วกันนะ ที่ไปทำนะครับ ของที่ผมจะเตรียมนะฮะ ก็คือหนึ่งเลย เศษผ้าสิบสองอัน เศษผ้าสิบสองอันนี้มีพอไหม ผมมีพอนะ เศษผ้าสิบสองอัน แล้วก็เทปสาม อ่ะ ตัวนี้มีเยอะนะครับ อ่า อะไรอีก ไอ้น็อตตัวนี้แปดอัน เพียงพอนะครับ ตะปูอีกสาม แต่มันแบ่งไปไม่ได้ว่ะ ไม้สี่สิบ นี่กินไปหาเพิ่มเยอะก็ได้นะครับ แต่เอาไปด้วยเลย ไล่ดูซิ ผ้าสิบสอง อ่า ไม้สี่สิบ เศษน็อตแปด เทปสาม เชือกหก อ่า เชือก เชือกขาดเชือก เชือก เชือกไม่มีเหรอ เชือกมีไหม โอ้ เชือกไม่มี ดูซิว่า โอ้ มีพอดีนะครับ เชือกหก อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างครบแล้วนะฮะ อ่ะ ขวานเอาไปด้วยใช่ไหม แล้วก็เตรียมหอกไปสักอันหนึ่งนะครับ ขวาน เพิ่มอีกอันหนึ่ง เอาเสียมไปด้วย เพราะว่าครั้งที่แล้วเราลืมขุดใช่ไหม ลืมขุด ลืมขุด นี่ เอาเสียมไปด้วยนะ อันเดียวพอนะครับ ทีนี้ก็พร้อมแล้ว แต่ของคงจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ไปกัน ก็กระดูกที่เริฟ อืม ขั้นแรกเลย เราไปดูหลุมก่อนดีกว่า อ๋อ ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับ ดูเนินดินตรงนี้ที่เราต้องขุดนะฮะ ตรงไหนล่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ อีกที่หนึ่ง อืม เราลัดเลย ฉลามไม่อยู่ ตูร่าเริงนะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ นี่เลย ขุดดูซิว่ามีอะไรอยู่ในนี้ อึ๊บ ออกแรงน้อย ได้ดินไป แล้วก็มีกล่องอยู่ข้างใน ตรงนี้ ดูซิว่ากล่องนี้มีอะไร โอ้โห มีสิ่งที่ต้องการนะฮะ ก็คือกางเกงพลาสติกนะครับ โอ้ ป้องกันขาได้ดีครับผม แล้วก็ได้กางเกงมาด้วยตัวหนึ่ง แต่ของผมเต็มมาเลย อ่า ผมต้องทิ้งดินแล้วล่ะ เพื่อที่จะเก็บกางเกงมาไว้ใส่นะฮะ โอ้ กางเกงก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ดูกางเกงผมดิ เออ เขาใกล้ใกล้พังละ ทีนี้เราต้องเข้าไปข้างในเว้ย เฮ้ย ผมไม่มีเลือดแล้วเนี่ย บ้าไปแล้ว ไม่ได้เตรียมเลือดมา แต่หวังว่าคงไม่มีข้าศึกนะ <laughs> เพราะผมเคลียร์ทางให้หมดแล้ว ไม่มีข้าศึกแน่นอนนะฮะ แต่ข้างหน้านี่มีแน่นะฮะ เออ ตรงนั้นมีที่สร้างนี่หว่า ไม่เป็นไร เราสร้างตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ของครบนะฮะ เศษผ้าหก ไม้ยี่สิบ อ่ะ ท่อนไม้ยี่สิบนะฮะ เชือกสาม แล้วก็ตะปูสี่ จึ๊บ อ่า มันก็จะเลื่อนไป อืม มีอะไรสำเร็จ โอเค ได้กางเกง เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ เอาขึ้น อ่า อู้อู้อู้ มันไม่ไปเอง เราต้องเดินว่ะ เราต้องเดิน อืม ผมเจอข้าศึกด้วย โอ้โห เยอะ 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 ผมไม่มีเลือดนะ ทำไงดี ไม่เป็นไร โอเค ปัญหาคือผมไม่มีช่องว่างนะฮะ ที่จะสร้างของต่อ อ่า ผมต้อง ผมต้องทำยังไงดีอะ ผมไปสร้างที่ที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาสร้างตรงนี้ ค่อยมาสำรวจตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ส่วนด้านขวาของเกาะนะฮะ มันจะมีกังหันลมอยู่ ผมลืมนะฮะ ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่ามันสร้างมาทำไมหรือยังไง ก็เรียบร้อย ก็เพียงพอแล้ว นี่ก็ใช้เศษผ้าหก ไม้ยี่สิบ อ่า ไอ้น็อตตัวนี้แปดนะครับ ไอ้เศษน็อตเนี่ย แล้วก็เทปสาม แล้วก็เชือกสามนะครับ โอเค ลองสร้างดู โอ้ มันจะเป็นลิฟต์อย่างนี้นี่เองนะครับ ขึ้นลงแบบอัตโนมัตินะฮะ อ่า มาลองดูว่าข้างในมีอะไร อืม กล่องโผล่ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ต้องเป็นเสื้อแน่นอน กูว่าแล้ว เสื้อนะครับ โอ้โห เสื้อพลาสติก เรามีเสื้อและกางเกงเพียบพร้อมแล้วนะ ตอนนี้ แต่ของเราก็เต็ม อืม ผมต้องการอะไร ผมต้องการจะทิ้งอะไร ผมทิ้งเศษไม้ไม่ได้เลยนะครับ ผมไม่ซีเรียสเลย มะพร้าวเนี่ยกิน แล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับ โอเค ผมได้เสื้อมา ความสำเร็จก็สำเร็จด้วยนะครับ โอเค ฆ่าปูกลายพันธุ์สิบตัว โอ้โห ทีนี้เป็น quest ที่เราต้องทำเยอะๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง อู้ เกือบตก โอเค ขึ้นมาละ เราไปสำรวจที่ตรงที่เราค้างคาไว้ก่อนแล้วกันนะ ที่ด้านบนสุดของเกาะนะครับ อืม เกือบไม่ทัน คิดอยู่เหมือนกันว่าจะทันหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่า หัวหน้าเผ่า โอ้ หัวหน้าเผ่าครับ หัวหน้า หัวหน้าเผ่าผมไม่ตีอ่ะ ทำไมผมไม่ตีหัวหน้าเผ่าวะ เฮ้ย มันไม่ตีหัวหน้าเผ่าอ่ะ ถ้าผมไม่ตีหัวหน้าเผ่า ทำไม ทำไมไม่ตี เฮ้ย เออ ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก แต่ แต่มันเป็นบั๊กไง ทำไมไม่ตีหัวหน้าเผ่า มันติดอะไรสักอย่างนะครับ โอเค หัวหน้าเผ่าก็ร่วงครับผม หัวหน้าเผ่ายังร่วงเลย แต่ผมไม่มีเลือด อ้าว อ้าว บ้าบอคอแตก เลือดหมดอีก โอ้ย ค่อยชั่ว รอดตายมาได้ อ๋อ วีอัพด้วย ดูซิว่าศพหัวหน้าเผ่ามีอะไร ที่เรียกผมเกือบตาย มีกุญแจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กุญแจปริศนาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผม สร้างเลือดดีกว่า โอเค แล้วก็หยิบกุญแจได้มาแล้ว มันต้องพาเราไป เปิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้าข้างบนนี้แหละ ผมขอหาน้ำกินแป๊บหนึ่ง โชคร้ายนี่ไม่มีน้ำเลยนะฮะ ผมเจอของดีแล้ว น่าจะเป็นเตาอะไรสักอย่างนะ เอาไว้หลอม อะไรสักอย่าง พิมพ์เขียวใหม่ เครื่องหลอมเหลว สามารถหลอมแร่ทรายและอีกมากมาย ตอนนี้คุณสามารถใช้วิจัยได้ เอาไปวิจัยที่บ้านนะครับ เอาไว้หลอมอะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ย แล้วผมจะขึ้นไม่ได้ไง อ๋อ มีตรงนี้ โอ้โห ผมขึ้นมาอย่างนี้แล้ว กล่องผมก็เต็มแล้วด้วย แล้วผมจะ สามารถเปิดได้ไหม มันขึ้นได้แค่นี้วะ แต่ก็เปิดได้ ต้องของแร่แน่นอนเลย อ๋อ ได้คู่มือทำกระเป๋าครับผม คู่มือทำกระเป๋า กระเป๋าสะพายหลังเล็ก เออ ผมเก็บของได้เยอะแน่นอนนะครับ จันแมวตอนแรกที่ผม ที่ผมเล่นใหม่ๆอ่ะ มันจะมีกระเป๋าไม้กระเป๋าหนึ่งฟรีนะครับ เราสามารถได้กระเป๋านั้นใส่ของได้เยอะมากนะฮะ ดูซิว่าผมสามารถสร้างได้ไหม อืม ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ มีน็อตก็สร้างได้แล้วนะครับ ผมสร้างได้ตัวนี้ไม่ต้องเลเวลหกสิบนะ ตัวนี้เลเวลหกสิบเอ็ดนู่น ยังสร้างไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เลเวลนี้สร้างแล้วเพิ่มห้าช่องนะครับ ผมได้ตัวนี้เพิ่มแค่ สามช่องเองนะครับ ตัวนี้เพิ่มห้าช่อง ถือว่าโอเคนะครับ กลับบ้านไปก็สร้างได้เลยนะฮะ อ่า ได้ของใหม่คุ้มค่าครับวันนี้ ได้หลายอย่างเลย เกาะนี้ก็ถือว่าสำรวจครบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วสำหรับเกาะ เกาะนี้นะ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์สำหรับเกาะกระดูกนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปเที่ยวโรงแรมกัน โรงแรมชายหาดปึกหอยไปเที่ยวคลายร้อนกันที่นั่นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรรอเราอยู่นะ เอาไว้ part หน้านะฮะ เราถึงทำการสำรวจโรงแรมชายหาดปึกหอยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวผมกลับบ้านไปก่อน ไปทำโน่นนี่นั่นที่บ้านก่อนนะฮะ ตัววิจัยมีสร้างโน่นนี่นั่น เดี๋ยว part หน้าก็ค่อยมาสร้างกัน part นี้ก็วิจัยทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ลองสร้างกระเป๋าดูนะฮะ จะได้ช่องเพิ่มขึ้นมาอีก จะได้เก็บของเยอะๆนะครับ โอ้ มาถึงก็ให้เราวิจัยเลย เริ่มการวิจัยครับ ใช้เวลาชั่วโมง สองชั่วโมงนะ ชั่วโมงห้าเก้า สองชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่านานอยู่ เกือบตายเพราะกินขาดน้ำเมื่อกี้ เดี๋ยวเก็บของก่อน ลองสร้างกระเป๋าดูดิ อืม กระเป๋าจ๋าอยู่ไหน อยู่เสื้อผ้าเนาะ กระเป๋า โอเค มีเชือกพอดีเลยนะครับ เราจะใส่เลยได้ไหม เราใส่อยู่ไหม เราใส่อยู่ แล้วก็เอากล่องนี้ไปเก็บนะฮะ ไม่อยากทิ้ง บางทีสร้างไว้ก็เสียดายนะครับ อ่า ช่องเพิ่มขึ้นมาสองช่องก็ถือว่าโอเคนะครับ เก็บของได้เยอะมากขึ้นนะฮะ อ่า แล้วอะไรอีกเอ่ย สิ่งที่ได้มาก็คือเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ เสื้อ หมวก กางเกง แต่ต้องเก็บพลาสติกเนี่ย พลาสติกเริ่มมีประโยชน์แล้วนะครับ ตอนแรกมีเยอะมากผมไม่ได้สนใจเลย แต่ตอนนี้มีประโยชน์แล้วนะครับ อืม อ่ะ อ่ะ part นี้ก็ได้เยอะแยะนะ สำหรับเกาะกระดูกนี้ที่มีของเยอะมากนะครับ เราไปเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะฮะ แต่เกาะต่อไปที่มันจะไปนี่นะฮะ เรียกน้ำย่อยกันเลยนะครับ ก็คือเกาะนี้เลยนะฮะ โรงแรมชายหาดเปลือกหอยนะครับ โรงแรมชายหาดเปลือกหอยนี่มีของที่เราต้องการเยอะมากนะฮะ เยอะมากจริงๆครับผม นี่คือสิ่งที่เราต้องไปเอามาให้ได้ครับ เพื่อสร้างเรือแล้วให้สำเร็จ เพื่อที่จะไปเกาะอื่นๆที่อยู่ไกลๆนะครับ ก็คือเกาะนี้นะ เมืองแร่เหล็ก ซากปรักหักพังของวัดเนี่ย ตรงนี้ต้องไปนะครับ เพื่อไปเอาแร่มาสร้างสิ่งของที่มันดีขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ เอาล่ะนะฮะ สำหรับ part นี้ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะ สำหรับการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะ สำหรับการติดตามนะฮะ ยังไงก็เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ